ครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาดู ทีวี LED นะครับ 40 นิ้วนะครับ มาโดยอาการ เชื่อม Wi-Fi ไม่ได้นะครับ เปิด Wi-Fi ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเชื่อม Wi-Fi ดูนะครับ ไปที่เมนู Wi-Fi นะครับ ปึ๊บ กดเปิดครับ โอเคครับ ไม่เด้งกลับแล้วนะครับ เปิด Wi-Fi ได้นะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เครื่องมาทีแรกครับ คือเปิดตัวนี้ไม่ได้นะครับ เปิดแล้วมันจะเด้งกลับแบบนี้นะครับ ตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับ โอเค เชื่อมต่อ โอเคครับ ส่งงานนะครับ โอเค ขอบคุณครับ